ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุคนนะครับ ผมอิแอบแซบครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ส้มตำครับส้มตำครับ ปลานิลทอดครับ ส้มตำนี่ก็ตำเองนะครับ ตำ ปูปลาร้าครับ ปลานิลตอนแรกว่าสิทอดตัวเดียวย่านบ่อิ่มนะครับ <laughs> ก็เลยทอดสองตัว ก็สิมีข้าวเหนียวนี่ครับ ข้าวเหนียวก็ติดนึงแล้วก็ผักอันนี้เขาเรียกว่าผักกงตุงญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มี อ่าสลัดครับผักกาดหอม ครับแล้วก็สิมี มะเขือพวงครับเนี่ยมะเขือพวง ครับมะเขือเนี่ยที่ผมว่าบ่รู้ชื่อมันน่ะคือมะเขือม่วงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ กับมื้อนี้ก็ได้นั่งมานั่งกินอยู่หลังบ้านนะครับ สุคลิปก็มีแต่นั่งกินในบ้านมันก็สิบรรยากาศมันก็ สิบ่ค่อยเห็นรอบนอกแบบนี้เนาะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมานั่งกิน หลังบ้านครับก็สิ ข้างหลังก็สิเป็น ที่โล่งของ บ่จักว่าของไผ <laughs> ของผู้มีสิกินนะครับเพิ่นมีที่หลายเพิ่นเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเด้อครับเนี่ย ครับมาพี่น้องเว้าหลายก็หิวข้าวล่ะแต่ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครับ คือเก่าเนาะขออนุญาต แก้ข้าวนะครับ ครับมาพี่น้อง ข้าวนำกัน โอ้ยอันนี้ทอดใหม่ๆครับร้อนๆ ก่อนอื่นขออนุญาตนี้เอานี่ก่อนเลยครับ ส้มตำอยากกินหลายมื้อแล้วครับส้มตำ ครับ บะหมี่ทอดใหม่ๆเลย ผักนี่กรอบขนาดพี่น้อง กรอบแล้วครับ แซ่บนะ ขออนุญาต สดเอาเด้อพี่น้องสดส้มตำนะ ตำเผ็ดๆเลยครับ มัน ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวเดียวยันบ่อิ่ม มันเนื้อ คำใหญ่ๆพี่น้องจับ <laughs> แบบนี้ปลามือ นกหนูหรือแมวเรียกถึงน้องค่า <laughs> ครับพี่น้อง คำมันใหญ่ปลาปลาทอด ปลาเนื้อหวานเลยครับปลาสดๆนะครับ เอามาคั่วเลยครับ มะเกลือทอดนะครับทอดใหม่ๆเลย ผักก็กรอบกรอบ อยากกินเผ็ดๆที่อยากส้มตำเผ็ดๆก็ตำ บักพริกนี่ใส่เป็นกำครับ ตอนแรก ยานว่าเผ็ดเพราะว่าอยากกินเผ็ดนะครับเลยใส่เป็นกำบ่ได้นับหน่วยเอา ปลาเนื้อหวานหวานนะนุ่มๆพี่น้อง อืมผักนี่กรอบ เป็นกวางตุ้งญี่ปุ่นนะครับ อืมกรอบ <laughs> เนื้อหวานเนี่ย อืมครับข้าวยังไง ดาว สำหรับผู้ใดท่านได้กินข้าวครับถ้าเปิดเข้ามาชมกัน กินข้าวน้ำกันครับ ปลาหวานๆเลยครับ หมองท้องมันแซ่บ ท้องมัน โอ้ว่าจะกินไม่เผ็ดนี่เผ็ดอยู่พี่น้อง ส้มตำมันบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ ได้ตำเผ็ดๆเลยพี่น้อง อืมเนี่ยหวานๆ ผักกวางตุ้งญี่ปุ่นเนี่ยกรอบ แต่รสชาติ ขมนิดๆแต่มันแซ่บพี่น้องลองลองไป ซื้อมากินเบิ่งนะครับ ผมว่ากินกับส้มตำเนี่ย แซ่บครับ <laughs> เนี่ยสดน้ำส้มตำนะครับ หลายมื้อเราบ่ได้บ่ได้กินนะครับเลย มื้อนี้คิดอยาก โอ้สมอยากอีหลีแซ่บพี่น้อง เนื้อปลาหวานแห้งพี่น้อง ปลามาสดๆเลยครับ บอกทั้ง พ่อค้าเป็น คั่วเกล็ดดอกไห้นะครับ เราเอามาล้างพุงล้างอันนี้มันออก แล้วก็มักเกลือทอดโอ้ทอดเกลือพี่น้องแซ่บ กินกับส้มตำเผ็ดๆนี่โอ้เข้ากันกับปลามันหวานเนื้อมันหวานนะพี่น้อง ต้องกินกับผักกรอบๆนะครับ ตำใส่บักกอกน้ำพี่น้อง ครับ ให้พริกหลายหน่วยเป็นกำยังสิบอกครับ โอ้ยเผ็ดอยู่พี่น้อง เผ็ดแต่ว่าแซ่บพี่น้อง อืม เนื้อปลาแบบโอ้ยหวาน ส้มตำเหมือนอะไรพี่น้องหาเคลียร์หามันกัน โอ้บัดตำหลายอยู่ หมดได้ จะอิ่มพอดีอยู่ครับ ลองพุ่งมันแสบพี่น้อง พุ่งปลา ก็คือเก่านะพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมนะครับ ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ อิแอบแซบ ถ้าถ้ารับชมในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็ กดติดตามใน YouTube แล้วก็ กดถูกใจกดแชร์ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ก็ อิ่มพี่น้อง ตำเองนี่แซ่บไหม มื้อนี้ก็ขอ อนุญาตแค่นี้นะครับขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม